โรงเรียนวัดกำแพง จัดการศึกษาระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน ข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน บริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการสมหมายเทศขำ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกำแพง ภายใต้วิสัยทัศน์ว่า คุณธรรมนำหน้า มุ่งจัดการศึกษาตามมาตรฐาน บริหารโดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วม สู่ความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข สู่การมีสุขภาพกายใจที่ดี เอกลักษณ์ของสถานศึกษา มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สู่มาตรฐานสากลบนพื้นฐานความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดี มีปัญญา มีสุข อัตลักษณ์ของนักเรียน รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำพัฒนา โรงเรียนวัดกำแพง ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการศึกษา จนได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท สอง รางวัลเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตตรวจราชการที่สอง ประเภทโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดกลางอันดับที่หนึ่ง สาม ผ่านการตรวจสอบและยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสามดาว ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตตรวจราชการที่สอง สี่ เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้า เป็นโรงเรียน Eco School ระดับต้น โรงเรียนวัดกำแพง ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องในการขับเคลื่อนสถานศึกษา โดยประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนเกิดภาพความสำเร็จ และผลงานของความภาคภูมิใจในแต่ละด้านดังต่อไปนี้ ด้านบุคลากร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้ความรู้แก่คณะครู บุคลากรทางการศึกษาในทุกสถานการณ์ เป็นแบบอย่างที่ดีในด้านการครองคน ครองตน ครองงาน ให้กับครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน อุทิศตนในการปฏิบัติงาน ปฏิบัติตน และมีจรรยาบรรณในการประกอบวิชาชีพ โดยใช้นวัตกรรมการบริหารตามรูปแบบ เสริมสร้างคุณธรรมให้ต้นกล้า สู่การพัฒนาเป็นเยาวชนคนดี โดยมีการบริหารจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดังต่อไปนี้ หนึ่ง กิจกรรมประชาสัมพันธ์เสียงตามสายขยายความรู้ สอง กิจกรรมเด็กดีซื่อสัตย์ สาม สร้างคุณลักษณะที่ดี สำนึกดี มีวินัย ใส่ใจหน้าที่ สี่ ต้นกล้าจิตอาสาพัฒนาชุมชน ห้า กิจกรรมธนาคารโรงเรียนกับธกสเพื่ออนาคต ผู้บริหารโรงเรียนได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ หนึ่ง รางวัลนวัตกรรมการศึกษาระดับเหรียญทอง การประกวดนวัตกรรมทางการศึกษาเพื่อส่งเสริมสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง รางวัลผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหาร ระดับดีมาก โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นแบบอย่างคุรุชนคนคุณธรรม ด้านการบริหาร ระดับดีมาก โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูมีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรการออกแบบการจัดการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยบูรณาการทุกกลุ่มสาระของการเรียนรู้ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน มีการจัดหา ผลิต และเผยแพร่สื่อการจัดการเรียนรู้ในการจัดการเรียนรู้ ผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้ครูผู้สอนได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ หนึ่ง นางสาวน้ำอ้อยศรีสด ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม ด้านหนึ่งหมื่นคุรุชนคนคุณธรรม รางวัลระดับยอดเยี่ยมประเภทครูผู้สอน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตตรวจราชการที่สอง สอง นายวุฒินันท์โพเพชร ได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยม ผลงานที่มีวิธีการปฏิบัติเป็นเลิศ ประเภทครูผู้สร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม นางสาวอภิญญาอึ้งบำรุงพันธ์ เข้าร่วมประชุมแนวทางความร่วมมือสามภาคส่วน ในการสนับสนุนการศึกษาไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของมูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connect อี ดี โดยมีรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ เข้าร่วมประชุมเสวนา สี่ นางสาวอภิญญาอึ้งบำรุงพันธ์ และนายวุฒินันท์โพเพชร ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทสร้างทฤษฎีหรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้ ครูผู้สอนยังเป็นวิทยากร ครูแกนนำ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการจัดการเรียนรู้ และขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การขยายผลการจัดการเรียนรู้ให้กับโรงเรียนเครือข่าย และโรงเรียนอื่นๆที่มาศึกษาดูงาน นักเรียนโรงเรียนวัดกำแพง มีจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน โดยแบ่งเป็นนักเรียนแกนนำจำนวน สี่สิบ คน ซึ่งเป็นผู้มีความรู้ ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยนักเรียนแกนนำได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน จนเกิดผลสำเร็จ และได้รับการยอมรับจากหน่วยงานภายนอก โดยได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผ่านการพิจารณาคัดเลือกเป็นเด็กดีเยาวชนต้นแบบจิตอาสาจังหวัดชัยนาท ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันโครงงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม การแข่งขันกิจกรรมน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ รางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทสร้างทฤษฎีหรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า คณะกรรมการสถานศึกษา เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิต พร้อมทั้งขยายผล และเป็นกำลังสำคัญในการสนับสนุนกิจกรรม การขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนวัดกำแพงมีการจัดสภาพแวดล้อมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยแบ่งพื้นที่รับผิดชอบ และเขตพื้นที่รับผิดชอบของนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนวัดกำแพง มีบรรยากาศที่ร่มรื่น น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก ให้การสนับสนุนตามโอกาสที่เหมาะสม มีการปรับปรุงอาคารเรียนและอาคารประกอบให้อยู่ในสภาพที่แข็งแรงปลอดภัย นอกจากนักเรียนจะได้ใช้ประโยชน์เกี่ยวกับอาคารสถานที่ ยังทำให้ชุมชน องค์กร ภาครัฐ ภาคเอกชน ได้เข้ามาใช้ประโยชน์ของอาคารสถานที่อีกด้วย โรงเรียนวัดกำแพง จัดฐานการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างองค์ความรู้ เสริมสร้างลักษณะนิสัยพอเพียงของนักเรียน จำนวน เก้า ฐานการเรียนรู้ ดังต่อไปนี้ ฐานการเรียนรู้ที่หนึ่ง แยกขยะพามีค่า ในฐานการเรียนรู้นี้ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการคัดแยกตามประเภทของขยะ มีการนำองค์ความรู้ การนำขยะรีไซเคิล มาผลิตขึ้นเป็นชิ้นงาน ซึ่งเกิดจากการใช้ความรู้ในด้านการออกแบบ และการผลิตชิ้นงานต่างๆ ที่หลากหลายตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฐานการเรียนรู้ที่สอง มุมานะทำปุ๋ยหมัก ซึ่งฐานการเรียนรู้นี้ได้นำความรู้ความเข้าใจจากการคัดแยกแหล่งขยะ โดยการนำขยะที่สามารถย่อยสลายได้ มาทำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพ ที่เกิดจากการใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฐานการเรียนรู้ที่สาม เกษตรกรยุคใหม่ ใจรักปลูกผัก ซึ่งในฐานการเรียนรู้นี้ได้นำความรู้ความเข้าใจ และนำปุ๋ยหมักชีวภาพมาประยุกต์ใช้ในการทำเกษตร มีการปลูกผักสวนครัว ทำให้เกิดทักษะกระบวนการการทำเกษตรที่สามารถพึ่งพาตนเอง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เกิดผลผลิตทางการเกษตรของโรงเรียน ฐานการเรียนรู้ที่สี่ เลี้ยงปลาพาเติบโต ซึ่งในฐานการเรียนรู้นี้ได้มีการให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปลา และทำให้นักเรียนในโรงเรียนมีอาหารไว้รับประทาน รู้จักความพอเพียงในการดำรงชีวิต เกิดทักษะกระบวนการการเลี้ยงปลาแบบพอเพียง ซึ่งสามารถพึ่งพาตนเองตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฐานการเรียนรู้ที่ ห้า เลี้ยงไก่เก็บไข่อย่างพอเพียง ซึ่งในฐานการเรียนรู้นี้ นักเรียนจะได้ฝึกฝนทักษะเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ ทำให้เกิดทักษะกระบวนการที่สามารถพึ่งพาตนเอง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีอาชีพในการเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวในอนาคต ซึ่งทำให้โรงเรียนได้มีอาหารไว้รับประทาน และรู้จักความพอเพียงในการดำรงชีวิต ฐานการเรียนรู้ที่ หก วิทยาศาสตร์พาเพลิน ในฐานการเรียนรู้นี้ นักเรียนจะได้พัฒนาวิธีคิด ทั้งความคิดที่เป็นเหตุและเป็นผล ความคิดสร้างสรรค์ การคิดวิเคราะห์ มีทักษะสำคัญในการค้นคว้าหาความรู้ และสามารถนำมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี ช่วยให้มีความรู้ความเข้าใจในการดูแลรักษา พัฒนาสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติอย่างสมดุลและยั่งยืน ฐานการเรียนรู้ที่ เจ็ด เกมคณิตคิดสนุก เป็นฐานการเรียนรู้ที่ฝึกพัฒนาความคิด ทำให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ คิดอย่างมีเหตุผล เป็นระบบ มีระเบียบ และมีแบบแผน ทำให้ตัดสินใจแก้ปัญหาในเรื่องของความน่าจะเป็น มีภูมิคุ้มกันในการรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆ และนำความรู้ทางคณิตศาสตร์ไปใช้คำนวณเกี่ยวกับเงินได้ ฐานการเรียนรู้ที่ แปด ออมเก่งเป็นเยี่ยงอย่าง ในฐานนี้ผู้เรียนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเงื่อนไขความรู้ เงื่อนไขคุณธรรม โดยใช้ห่วงสามห่วง ได้แก่ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกัน โดยการรู้จักเก็บออมเงิน ทำให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง ฐานการเรียนรู้ที่ เก้า เก่งรู้รอด นำปลอดภัย ในฐานการเรียนรู้นี้ ทำให้ผู้เรียนเกิดความรู้ ความเข้าใจในการดำเนินชีวิตประจำวัน ให้ปลอดภัยจากภัยต่างๆรอบตัว รวมทั้งการป้องกันตนเอง ให้ปลอดภัยจากภัยต่างๆ ซึ่งการเรียนรู้มีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ก่อให้เกิดการเรียนรู้ที่แท้จริง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และยังสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปถ่ายทอด เผยแพร่ สร้างเครือข่ายเป็นฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งแต่ละฐานการเรียนรู้มีครูแกนนำและนักเรียนแกนนำที่มีองค์ความรู้อย่างถูกต้อง สามารถอธิบายการใช้ประโยชน์จากฐานการเรียนรู้ ด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ผู้บริหาร คณะครู นักเรียนแกนนำ ได้จัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันในการขับเคลื่อนองค์กร และสถานศึกษาให้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการบริหารงาน และการดำเนินการต่างๆ จนสามารถขยายผลให้ความรู้ ความเข้าใจ ให้กับโรงเรียนเครือข่าย โดยให้ความช่วยเหลือในด้านหลักสูตร แผนการจัดการเรียนรู้ การถอดบทเรียน และการทำกิจกรรมที่น่าสนใจให้กับโรงเรียนเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนวัดกำแพง ผ่านการประเมินสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท จากความมุ่งมั่นในการดำเนินงานที่ผ่านมา โรงเรียนวัดกำแพงมีความพร้อมในทุกๆด้าน พร้อมที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับบุคคล และหน่วยงานที่สนใจในการศึกษาดูงาน ดังนั้น ผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งคณะกรรมการสถานศึกษา จึงมีมติให้ส่งสถานศึกษาเข้ารับการประเมิน เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาสู่การพัฒนาสถานศึกษา เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพอย่างยั่งยืน ตามเจตนารมณ์ต่อไป
วัดกำแพงแหล่งสถานอัน